ช่วงนี้ต้นไม้เป็นเชื้อรากันเยอะมากเลยนะครับ ทั้งใบมีปัญหา ระบบรากมีปัญหา เป็นเพราะว่าความชื้นในอากาศมันเยอะครับทุกคน วันนี้จะชวนทุกคนมาเปลี่ยนดินในกระถางโป๊ยเซียนแคระของผม สำหรับตัวช่วยก็จะเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ของบริษัท SV Biotic ครับ เขาจะแบ่งมาเป็นซองให้ครับ ซองละประมาณ 10 กรัม เชื้อไตรโคเดอร์มาจะใช้ได้ 2 แบบครับ แบบที่ 1 ก็คือฉีกซองเล็ก ผสมลงไปในดินปลูกโดยตรงครับ ส่วนวิธีใช้อีกแบบหนึ่งก็คือผสมน้ำแล้วก็ใช้รดต้นไม้ได้ มีใครชอบเลี้ยงโป๊ยเซียนบ้างไหมครับ โป๊ยเซียนแคระก็แคระสมชื่อครับทุกคน สูงแค่ประมาณไม่เกิน 15 เซน ผมยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลยครับ กะว่าเปลี่ยนดินรอบนี้เสร็จแล้ว รอให้น้องเขาต้นฟูกว่านี้อีกหน่อย สมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวค่อยตัดชำครับ ในการเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาไปแช่น้ำเพื่อใช้ในการรดแปลงผัก หรือว่าพวกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกอยู่ ไม่ต้องฉีกซองนะครับ ซองจะเป็นกระดาษครับ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็สามารถนำมารดน้ำต้นไม้ หรือว่าฉีดพ่นทางใบได้แล้วครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาไม่ใช่สารเคมีนะครับ ถ้าใครเป็นกังวลว่าจะเป็นสารเคมี มีสารพิษตกค้างสบายใจได้เลยครับ สินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับ อยู่ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ หรือว่าที่ช่องคอมเมนต์ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูราคาสินค้าได้นะครับ เผื่อจะได้โปรโมชั่นส่งฟรี หรือว่าส่วนลดต่างๆ